การจัดการต่างๆปีครึ่งปีนี้เรื่องเด่นของคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการอะไรที่มันเป็นปัญหาคุณอาจจะได้สะสางอะไรที่มันเป็นปัญหาปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาหรือมันอาจจะมีในเรื่องของเอกสารอะไรก็ว่ากันไปนะคะเพราะครึ่งปีนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนะคุณอาจจะมีในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์เก่าทรัพย์มรดก ได้ไหมก็ได้นะคะในครึ่งปีนี้การทำเงินของคุณดีมากนะคะเป็นครึ่งปีของการเงินที่คุณที่จะบ่งบอกว่า เป็นจุดของความสำเร็จเป็นจุดขาขึ้นเป็นจุดของโอกาสในเรื่องของการเงินการทองของคุณนะคะนั่นก็คือ เรียกว่า โอกาสมานะคะโอกาสมาความสำเร็จมาจุดรุ่งโรจน์มานะคะส่วนการเงินก็อาจจะหมายถึงรายจ่ายคุณมีจ่ายออกก็จริงแต่คุณก็ยังมีรายรับเข้ามานะคะช่วงนี้เป็นช่วง